เอามันใช่ดีบ่ได้เอามาให้
เอาบ่เอาของลูกมานำ
ได้ไปเอาแกะเลย
แกะเลย
แกะของขวัญเอาตอนนี้ก็แกะทีละ <laughs> ได้อีหยังกันของขวัญ
แกะให้ละดิ
เอาก็แกะออกเลยแล้วเนาะ อันนี้สิได้หยัง ของอีแม่สิได้ไงเด้ก็กองใหญ่เนาะเฮ้อ <laughs> เอาไปเอาของคุณใส่ดีมาไป อยู่ในกล่องอ่ะ
อยู่ในกล่องใส่
โอ้วันนี้นิ่งได้หยังนอนที่กล่องสีแดงนี่ โอ้ วันนี้นิ่งได้หยัง <laughs> วันนี้นิ่งได้หยังเนาะ โอ้ซองแดงๆว่ะ เออ
ของ
เยอะหน่อยได้หยังน้อยเนาะ
ได้อยู่ดิ
<laughs> ไอ้นี่มันฉีกขาด โอ้ ถุงดีๆฉีกขาดเบิด โอ้ เอาไป
บีบ
สวัสดีครับ รางวัลใหญ่ โอ้ รางวัลใหญ่โคตรหนักเลย โอ้ยนิ่งตาว่าดี ยังเนี่ยโอ้ยิงได้รางวัลใหญ่ โอ้ ทองคำ50 ตังค์โอ้คักเลยวะ โอ้ ยิงได้รางวัล ทองคำ เออไอ้หน่อยแกะท่านได้อยู่
ออกมาแล้ว
โอ้ยหน่อยเปิดออกมา มีโทรศัพท์เครื่องใหม่
เอาเขาโว้โว้
ปูไปเห็นหงจ้ะ ลายน่ารัก <laughs> กดมันกดขึ้นมานะ
ได้แล้วบ่
อย่างนี้ ปัดขึ้น ความเล่นได้เลยเดี๋ยวฉันได้สมัครไลน์อยู่ผมใส่ดีบแกให้ดู ใส่ดีบแกได้หยัง แปดเป็นยิงก็ได้ท่วงปะ คือคักก็มูแล้ววะ เฮ้ยใส่เป็นปะนะ เออ <laughs> ใส่ในก็ใส่เข้าไปเสร็จละ เอาใส่ให้ตะเบิง เออ โอ้
ได้ใส่ปี ได้ใส่ปีแพงแพงแท้
โอ้ อันนี้ยิ่งได้ใจต้อนน้ำขาเราปะนะ
เอา โอ้ คอกันบ่คือเลี้ยงเอออยู่แถวนี้เด้อ
<laughs>
จักซอยแท้ซอยปลอมมาดิ
ซอยนี่เอาเอ็นใส่เนาะอย่ามันขาดมันเคยขาด
เออเดี๋ยวจะแก้ว่า
เออพระใส่ทอง
เอามาเสียนบะใหญ่ มันใส่ดีได้รับรางวัลเงินเหรียญบาท <laughs> เอาไปแก่นับเอา
เอา
ก็มา
รวยๆ ยังก็ให้ทำมาค้าขึ้น
นี่แม่อวยพรอยู่พุ่น
เงินแสนเงินล้าน
เออ
เด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง คิดเงินก็ได้เงิน คิดหยังก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดไป โรคภัยพยาธิหายก็อย่ามาใกล้มาเบียด
เออ
ไกล สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สาธุ